สวัสดีครับ ผม Nattapark Posri รหัสนักศึกษา 5310063101 คลิปนี้จะแสดงวิธีการทำเบาะจักรยานนะครับ ก็เริ่มต้นด้วยที่สเก็ตนะครับ สเก็ตลงบน top plane เลยนะครับ สร้าง center line ขึ้นมานะครับ กำหนดขนาดไปเลยนะครับ เป็น 200 นะครับ ครับผมจากนั้นก็สร้าง อีก3เส้นนะครับ 1 2 3แล้วก็สร้างจุดบนเส้นนะครับ3จุดนะครับ กำหนดความสัมพันธ์ให้กับแต่ละเส้นกับแต่ละจุดนะครับ ให้มัน mid point กันเลย mid point mid point mid point หลังจากที่ สเก็ตเสร็จแล้วครับ ก็กำหนด ขนาดเลยนะฮะ160เส้นนี้ 100เส้นนี้ 25แล้วก็ ความกว้างของเส้นนะครับ อันนี้เป็น 160 อันนี้เป็น 101 อันนี้เป็น 50 เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ใช้ T arc point นะครับ แล้วก็ใช้ spline นะครับ ลากขึ้นมาต่อกันหนึ่งนี้เลยนะครับ แล้วเลือกที่2เส้นนี้นะครับกำหนดความสัมพันธ์ให้มันนะครับ เป็น tangent กันนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง ขอย้อนกลับไปนิดนึงครับ ครับเราก็ใช้คำสั่ง spline นะครับ fit spline นะครับ กดโอเคครับ จากนั้นครับ extrude นะครับ ขึ้นมา 25 มิลนะครับ โอเคนะครับ ใช้ draft นะครับ ขออภัยครับ เลือกผิดครับ draft นะครับ เลือกหน้านี้กับหน้านี้นะครับ draft 15 องศานะครับ ใช่ไหม ใช่นะครับ 15 องศา โอเคนะครับ นี่เสร็จแล้วได้อย่างนี้ต่อมาก็เป็น shell นะครับ shell เลือกผิวนี้นะครับ หนา 5 นะครับ 5 มิล โอเคนะครับ แล้วก็ fillet ขอบด้านล่างนะครับ fillet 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 10เสร็จแล้ว ต่อไปก็จะเริ่มทำการสร้าง plane นะครับ สร้าง plane กำหนดให้ plane นี่นะครับ อยู่เหนือเป็นขนานกับ top plane นะครับ แล้วก็อยู่เหนือจาก top plane เนี่ยเท่ากับกี่มิลเอ่ย20 มิล โอเคครับ มาต่อไปนะครับเป็นขั้นตอนที่ต่อนะครับ ก็สเก็ตนะครับ บนเส้นนี้นะครับ จากขอบด้านในนะครับ สร้างเส้นตรงลงมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง rip เลยครับ rip มาเลยนะครับ rip เป็น boss นะครับ boss size นะครับ 10 มิลนะฮะ normal นะครับ draft นะครับ draft 10 องศาครับ 15 ครับ โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ rip ย้อนแรกของเรานะครับ ต่อมาอีกครับ ยังไม่จบครับ ยังไม่จบ ยังมีอีกนะฮะ สเก็ตครับ ลงบน plane หนึ่งเหมือนเดิมครับ center line ครับ center line นี่แป๊บหนึ่งครับ ยังต่อครับ ตามได้แล้วครับ จาก origin นะครับ มาถึงตรงนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับ ต่อมาครับก็สร้างcenter line ก่อนละกัน center line สร้าง center line ขึ้นมาอีก 2 เส้นนะครับ Center line center line อีก2เส้น นี่ครับปุ๊บเสร็จมา2เส้น จุดนะครับ จุดขึ้นมาเลยบน center line เส้นกลางนะครับ จุดนี้ขึ้นมาเลย ให้ แล้วกำหนดความสัมพันธ์นะครับ ให้กับเส้นและจุดนะครับ mid point เส้น จุด mid point เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยยังไงต่อ เรียบร้อยยังไงต่อก็วงกลมนั่นเอง สร้างวงกลมนะครับ ขึ้นมา อ้อลืมครับกำหนด dimension ให้มันก่อนนะครับ ไม่กำหนดขนาดทำไม่ได้นะเดี๋ยวงงครับ ก็จากจุด นี้นะครับ มาถึง เส้นนี้นะฮะ ปาบ35นะครับ35ครับ ขนาดครับ25ครับ ชึบ เรียบร้อยเส้นแรก ต่อมาเส้น2ครับ ขนาดก่อนนะครับ80 80ระยะห่าง นี่ครับ175ใช่ไหม ใช่175นะครับ ติดยังเสร็จแล้วนะครับ โอเคนะครับ สร้างวงกลมมาเลย วงกลมขึ้นมา ที่จุด ปลายของ Center Line นะครับ วงใหญ่ไปไม่เป็นไรครับ Add Relation นะครับ กำหนดความสัมพันธ์ให้ใส่วงนี้เลยนะฮะ ให้มัน อ้าว ผิดอันนี้ครับ นี่ equal เท่ากันนะครับ ใหญ่ไปหน่อยช่างมันครับ เพราะเราต้องกำหนด ขนาดให้มันอยู่แล้ว สักครู่ครับ คอมช้ามากครับ ขนาดมันนะครับ diameter 8โอเคครับ หลังจากที่กำหนด diameter แล้วเนี่ย ต่อมาก็จะวาดเส้นตรงนะครับ ให้อุ้ย ขอไฟครับ โน้ตบุ๊กไฟดูดครับ ยังไม่จบ นี่ครับ ตรงจุดขอบของวงกลมนะครับ ไปชนขอบ ขอบชนขอบ ขอบชนขอบ อันนี้ต้องชนขอบไหม อันนี้นะ สักครู่ครับ ลืมอีกแล้วนะ ครับ ต่อก่อนนะครับ รู้สึกผมจะทำข้ามขั้นตอนไปหน่อยครับ ลบเส้น ตรงนี้ไปก่อนนะฮะ ลบไปก่อนนะครับ มีแต่วงกลมที่เราสร้างมาตอนแรกนะครับ เหลือแต่วงกลมก็ ริบมันก่อนเลยนะครับ ริบหนาเท่ากับ เท่าไหร่ 2ใช่ 2 โอเคนะครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ เย่ทำผิดนะครับ <laughs> ย้อนกลับไปหน่อยนะฮะ กลับไปที่ลิฟต์เลยนะครับ เอา second size เลยนะฮะ second size 1 มิลเลยครับ ทำรวดเร็วนะครับ นี่ครับ ชัวร์ครับ นี่ ถึงว่ามันเมื่อกี้มันใหญ่จังนะฮะ ถูกต้องนะครับ ต่อไปนะครับ โซโล่เราให้เสร็จนะครับ center line ผมหายนะครับ ไม่หาย ต่อมาครับสร้างเส้น ตรงนี้กับตรงนี้ ไม่ใช่เป็น เส้นตรงนะครับ โอเคนะฮะ เอาขอบด้านนอกนะครับ ขอบด้านนอกนะครับ เรียบร้อยครับ ต่อมาครับวงนี้มั่งครับ เหมือนกันครับขอบนอก ขอบนอกชนขอบใน ขอบนอก ขอบนอก ชนขอบใน ขอบนอก ไม่เห็นขอบ สักครู่ครับไม่เห็นขอบ นี่ขอบนอกชนขอบใน ขอบนอกชนขอบนอก ขอบในชนขอบใน ขอบนอกชนขอบใน เอ๊ะ ขอบในชนขอบนอก เอ๊ะ ยังไง นั่นแหละครับ ถูกแล้วครับ ทำไมอันนี้ไม่ fully define ดูนะครับ ช่างมันนะครับ มันตรงอยู่แล้วครับ เสร็จแล้วก็อีก2เส้นนะครับ ยังไม่หมดนะครับ ในชนในอย่างนี้นะครับ กำหนดความสัมพันธ์นะครับ ให้2เส้นนี้นะครับ collinear กำหนด dimension ผิดนะครับ ผิดเส้นนะครับ 70 ครับผม เสร็จแล้วก็กด เพื่อความสบายใจนะครับ ให้2อันนี้ ตั้งฉากกัน นี่ ช่างมันครับ ริบเลยนะครับ ไม่สนใจแล้วฮะ ริบเลย หนา2นะฮะ โอเคนะฮะ รอสักครู่ครับ มันกำลังโหลดอยู่ฮะ นี่เสร็จเรียบร้อยนะฮะ รู้สึกผมจะกำหนดขนาดผิดนะครับ ต้องเป็น1มิลนะครับ เอ๊ะไม่ใช่2นะ หลอกตัวเองนะครับ2ถูกแล้วฮะ โอเค เสร็จแล้ว เสร็จ สักที ช้าอีก มั่ว นี่ครับเรียบร้อยครับสำหรับ เบาะนั่งนะฮะ เบาะจักรยานนะฮะ จริงๆมันไม่ใช่เบาะครับ มันเป็นที่ใส่เบาะฮะ ก็สำหรับเบาะจักรยานก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ